<laughs> เซลฟี่ เซลฟี่ เอ๊ะหัวเราะหน่อยกิ๊ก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  จริงจริงจริง โอ้ mini heart ให้ mini heart ทุกคนเลยนะ ให้ mini heart หน่อยค่ะ โอ้ ตื่นนอนมาก็ให้ mini heart เลยเนาะโอ้ขออีกขออีกขอ mini heart อีกได้ไหม ได้ไหมลูกป๊าป๊าขอ mini heart อีกได้ไหมเอ๊ะ mini heart ให้ทุกคนเลย ขอ mini heart อีก โอ้แจก mini heart ให้ทุกคนเลยเนาะ อะอลิส ขอ mini heart นะ โอ้รักจังเลย รักทุกคนเลยนะ สวัสดีค่ะด้วยได้ไหมลูก ได้ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้เอา mini heart mini heart mini heart หิวนมเหรอลูก โอ้หิวนมใช่ไหมหิวนมใช่ไหมโอ้ขอนมนะนมอยู่ไหนเนาะ โอเคโอเค เดี๋ยวดื่มนมก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย